สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่หน้าเซ็นทรัลเวสต์เกตนะครับอันนี้ก็จะเป็นชั้น G นะที่ สามารถที่จะเดินเชื่อมต่อไปฝั่งทางตลาด bang Yai ได้แต่ว่าถ้าใครจะแบบเดินจากห้างแล้วก็ไปที่ตลาด bang Yai ให้แนะนำให้ขึ้นไปชั้นบนนะครับอันนี้คือมันจะเป็นเชื่อมต่อสกายวอล์กนะครับแล้วก็สามารถเดินไป ที่ตลาด bang Yai ได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเดินตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเดินขึ้นด้านบนกันนี่คือด้านหน้าของ รถสองแถวนะครับรถสองแถวมีเยอะมากเลยนะทุกคนก็จะมี bang Yai ซิตี้บางกรวยนะครับเนี่ยเขาจะมีรถสองแถวเนี่ย bang Yai ศรีประวัติอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีแบบว่าหลายสายนะที่จะว่าให้บริการอยู่เนาะแต่อันนี้ก็จะด้านหน้าห้างก็จะมีเป็น รถ แท็กซี่นะครับเป็นจุดให้บริการรถแท็กซี่เดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะไป เพื่อที่จะไปตรง สะพาน ด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราข้ามไปตรงนี้ อ่า นี่เลยนะครับอ๋อนี่เขาเป็นแบบว่าเซ็นทรัลเวสต์เกตศรีประวัติ วัดพระเงินกันตนาปิ่นสามนะครับ อ๋อพระปิ่นสามศรีประวัติเหมือนกัน เหมือนกันหมดเลยศรีนครินทร์นี่ ศรีประวัติโรงเรียนเทพศิรินทร์อันนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นรถสองแถวที่จะให้บริการอยู่หน้าเซ็นทรัลเวสต์เกตนะครับถ้าใครมาก็สามารถที่จะมาใช้บริการตรงนี้ได้อันนี้ อ๋อนี่ อ๋อมี บี ที เอส เซ็นทรัลเวสต์เกต bang Yai ซิตี้พระปิ่นสามเทพศิรินทร์ศรีประวัตินะครับเนี่ยก็จะแบบ feel ประมาณนี้เนาะ อันนี้รถสายห้าหนึ่งหกนะฮะ ห้าหนึ่งหก อ๋อเข้าไป บัวทองเคหะ bang Yai เซ็นทรัลเวสต์เกตโรงเรียนเทพศิรินทร์ขนส่งสายใต้เซ็นทรัลปิ่นเกล้าพาต้าปิ่นเกล้าบางลำพูคุรุสภานะครับเทเวศนะครับสายห้าหนึ่งหกเนาะเนี่ยมี รังสิต bang Yai ก็มีอันนี้คืออ๋ออันนี้เป็นรถตู้นะครับรถตู้เซ็นทรัล เซ็นทรัลเวสต์เกตนะครับแล้วก็มี bang Yai มี ปิ่นเกล้ามีเดอะมอลล์งามนะครับอันนี้คือเป็นป้ายรถเมล์เนาะ อยู่ด้านหน้าถ้าใครแบบว่าจะเดินทางก็ประมาณนี้นะทุกคนอ๋อเดี๋ยวเราต้องเดินไปตรงนู้นเลย ป้ายรถเมล์เราต้องเดินไปตรงนู้นเพื่อที่จะไปขึ้น ออกบางบัวทองเดอะมอลล์เดอะมอลล์งามนะครับ อ๋อ รัตนทิเบศ มีรถตู้เนี่ยรถตู้ไปเดอะมอลล์งามวงวานบิ๊กซีเซ็นทรัลเวสต์เกตบางบัวทองเต็มเลยอันนี้วินมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่ทุกคนที่เราพามาเดินชมนะครับก็จะประมาณนี้นะ อยู่บริเวณด้านหน้าห้างถ้าสมมติว่าใครจะเดินทางก็เนี่ยเดินทางแบบ อยู่ด้านหน้าห้างหรือว่าถ้าใครมาจากที่อื่นเขาจะไปจอดฝั่งตรงข้ามนะครับจอดฝั่งตรงข้ามแล้วก็เดินมาด้านนี้เพื่อที่จะ เอ่อมาที่ห้าง อันนี้คือคันเมื่อสักครู่เลยนะ <laughs> ที่เราถ่ายตอนต้นคลิปอะฝั่งด้านหน้าน่าจะเป็นตลาด bang Yai นะครับแล้วก็จะมีของขายแบบเยอะแยะมากมายเลยนะ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปสะพานลอยตรงนี้แหละ เพื่อที่จะไปตลาด bang Yai เดี๋ยวไปเดินฝั่งด้านนู้นกัน อันนี้คือแบบว่าป้ายรถเมล์แล้วก็จุดขึ้นรถต่างๆของเอ่อด้านหน้าที่เซ็นทรัลเวสต์เกตนะครับโอ้ ดูบรรยากาศ อ่ะประมาณนี้นะครับ น่าจะไม่มีอะไรละ ตอนนี้เราขึ้นมาหนึ่งชั้นนะครับก็ด้านที่เราเห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นสกายวอล์กที่เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า สถานีตลาด bang Yai สายสีม่วงนะครับตรงข้ามนู้นจะเป็นดีแคทลอนนะ เนี่ยถ้าเราเดินมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ที่เมื่อสักครู่ที่เราเดินมานะครับก็คือเป็นป้ายรถเมล์ด้านล่างสามารถที่จะเดินไป ตลาด bang Yai ฝั่งตรงข้ามได้ เนี่ยเขาจะมีแบบว่าจุดให้เดินไปอยู่นะ ประมาณนี้ด้านหลัง ด้านหลังนี้คือเป็นทางเข้าของเซ็นทรัลเวสต์เกตนะครับ ถ้าเราจะ จริงๆถ้าออกก็คือออกฝั่งนี้ได้เวลาเรามารถไฟฟ้าเราจะเดินจากฝั่งด้านนู้นนะครับแล้วก็เดินยาวมาเข้า ห้างตรงนี้ได้เลย แล้วก็หลังจากออกจากห้างก็คือเดินไปรถไฟฟ้าได้เลยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรถไฟฟ้ากำลังมา เดี๋ยวเรารอดูกันว่า <laughs> เป็นยังไงบ้างเห็นรถไฟฟ้ากำลังเข้าสถานีตลาด bang Yai อยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาห้าโมงเย็นนะครับ ก็คือคนกำลังเดินทางกัน เยอะแยะเลย โอ้ นี่เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอรอสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับจาก เอ่อ คลองบางไผ่นะ เราก็จะไป จอดที่เตาปูนนะครับสถานีสุดท้าย นี่ห้าโมงเย็นแล้ว ถ้าใครมาคือมาง่ายสุดก็มาด้วยรถไฟฟ้านะครับมันก็จะแบบว่าเชื่อมต่อกับสายสีน้ำเงินโดยตรงเลยนะแต่ว่าถ้าใครมารถก็เนี่ยเขาจะไปจอดอยู่ตรงตรงฝั่งของ ตลาด bang Yai นะครับเราก็ต้องเดินขึ้นสกายวอล์กตรงนี้มาอ่ะรถไฟฟ้ามาแล้วเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรถไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้าวิ่ง มายังกำลังมากำลังมา นี่มาแล้ว รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับไปแล้วให้ดูด้านนี้ <laughs> ตามตามไปดู อู้ไปแล้ว เรียบร้อยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการพาเดินดูบรรยากาศด้านหน้าห้างของเซ็นทรัลเวสต์เกตนะครับก็จะมีป้ายรถเมล์มีจุดรอรถอะไรต่างๆเหมือนกันกับห้างๆอ่าเหมือนกับห้างอื่นเนาะแล้วก็เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับสถานีตลาด bang Yai นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเดินเล่นที่ตลาด bang Yai ฝั่งด้านนู้นกันนะครับไปเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ด้านหน้าของตลาด bang Yai นะครับเดี๋ยวให้ดูป้ายนี่เลย ตลาด bang Yai นะครับก็เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศนะก็คือมันจะมีแบบตลาด bang Yai มีอะไรรวมๆกันนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินตามริมถนนก่อนตอนนี้ฝนก็เหมือนจะมาด้วยนะที่สำคัญด้านหน้าฝั่งด้านนู้นนะครับก็คือจะเป็นเซ็นทรัลเวสต์เกตนะครับ เซ็นทรัลเวสต์เกต อ๋อมีผักขายด้วย อืมเยอะแยะเลย ก็ตลาดแบบนี้เขาจะมีเป็นช่วงเย็นๆนะครับช่วงเย็นๆค่ำๆก็จะมีวางขายอยู่ริมทางนะครับตอนกลางวันจะไม่มีนะทุกคนถ้าใครมากลางวันคือไม่มีซื้อนะ นี่มีปลาด้วย ปลา โอ้ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ ผักนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราแบบเดินหาของกินฝั่งด้านนี้ดีกว่าว่าเราจะกินอะไรกันดี เนี่ยห้าโมงเย็นบางร้านเขาก็เพิ่งตั้งก็มีนะ โอ้แต่ว่าฝนก็เริ่มมาแล้วอะ อุ้ยกุ้ง อ๋อหัวกุ้งเป็นแบบว่าเป็นไก่เป็นกุ้งอะไรนะไม้ละสิบบาทข้าวไข่เจียวทรงเครื่องก็มีนะครับ นี่ อ๋ออันนี้คือแบบว่า <laughs> พาเดินมาด้านนี้ก่อนเนาะ มาเดินดู อืมของขายแบบเยอะมากตอนนี้คือเป็นจุดที่คนมารอรถ รถเมล์นะครับเพื่อที่จะเดินทางกลับบ้านกันนะฮะ มะม่วงสี่สิบบาท อ๋อมันหมดละมั้งมันก็จะแบบมาถึงแค่ตรงนี้แหละที่เป็นตลาดอ่ะ นี่ Index Living Mall ตอนนี้ก็จะมีแบบตลาดขายเสื้อผ้านะครับ Index อ๋อมีแต่แบบ มีเฉพาะเสื้อผ้ามีของใช้อะไรเงี้ยแต่ว่าจะไม่มีของกินนะถ้าเป็นหน้า Index Living Mall นะครับ เดี๋ยวเราลองเดินดูตรงนี้ เนี่ยไปฝั่งนี้คือถ้าไปตรงด้านนู้นน่ะจะมีแบบว่าตลาดต้นไม้อะไรแบบเยอะแยะมากมายเลยนะ ยังก็จะเป็นห้างนะครับ เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปเพื่อที่จะไป ดู ตลาดด้านในดีกว่าเดี๋ยวเดินเข้าไปในซอยดีกว่านะ เพราะว่าในซอยเขาก็จะมีของขายเยอะอยู่